เอาแล้วก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว skill ผลพระตอนยังไม่ awake นะครับ นะโอเคแบบรีวิว skill ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนยังไม่ awake นะ โอเคนะครับ โอเค มาดูกันที่ skill แรกก่อนนะครับ ถ้าคนแบบ จะมี skill Z 2เอ้ย skill Z กับ skill X นะครับเวล1หมดเลย ก็คือตอนเราได้ผลพระมาเราจะได้2 skill แรก2 skill นี้นะครับโอเคเนาะ skill แรกเป็นการแปลงร่างนะครับนี่นะ ไม่ตื่น อันนี้ยังไม่ awake นะครับ ยังไม่ awake หรือยังไม่ตื่นนั่นเองนะครับโอเคเนาะ skill แปลงร่างถ้าเราไม่แปลงร่างเราก็จะไม่สามารถใช้ skill ไหนได้เลย โอเคนะครับ ก็ stat ตามนี้ก่อนให้ดู stat ก่อน ผมจะอัพเป็นผล อัพเลือด เอ้ย อัพ mana กับอัพเลือดแล้วก็อัพผลนะครับสามอย่างนี้เนอะ โอเค skill ที่2นะครับ มาดูกัน นี่ จะเป็นการแบบปล่อยอะไรอ่ะ ปล่อยกลมๆเป็น มันจะเป็นพลังไฟ เอ้ย ไฟหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับโอเค เดี๋ยวปล่อยให้ดูอีกทีเนาะ เนี่ยปล่อยพุ่ง skill ลงไปแบบทำให้มอนกระเด็นแล้วก็ บาดเจ็บนะครับ มา skill ที่3นะครับ นะ มาดูกัน นะครับ อ๋อมันการทุ่มลงไปเนาะ มันก็เจ็บอยู่นะครับ โอ้โห ถือว่าแรงอยู่นะครับ ผลพระเนี่ยเหมาะกับการฟาร์มมากเลย มาดู skill ที่3อีกทีนะครับ ทุ่มลงไป โอ้ยแหละ ทุ่มลงไป โอเค เรามาดูที่ skill ที่4กันนะครับ ตอนยังไม่ awake มีประมาณ4 skill นะครับ ถ้า awake จะมี5 skill นะ มาดูกัน skill ที่4จะเป็นยังไง โอ้โห ปล่อยแสงอันใหญ่มากครับ มอนกระเด็นไปไกลเลย โอ้โห ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ มาแล้วนะครับทุกคน ก็ skill ก็ cooldown เสร็จแล้วนะครับ เรามาดูอีกทีนะครับ ก่อนที่จะไปแบบ awake นะครับ มาดูกัน โอ้โห แบบปล่อยพลังลำแสงอันใหญ่มากนะครับ ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดู skill ผลพระตอน awake กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมไปเปิด skill ที่ awake ก่อนนะครับ โอ้ทุกคนอันตรายมากเลยแถวนี้แบบ โอ้ PVP กันเต็มเลย นี่นะครับ ตัวแบบผล Awake นะครับ จะอยู่ด้านล่างคาเฟ่นะ จะเป็นอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เปิดนะครับ สีเขียวนี่คือการเปิด Awake นะครับ ถ้าเป็นสีขาวนะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนะครับ โอ้แหลก ไป นี่นะครับทุกคนโอเคแล้วก็มาถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาแล้วมาดู skill ผลพระ Awake ทุก skill นะครับ จะมีประมาณ5 skill นะ จะมี skill เพิ่มมา1 skill นะครับ มาดูกัน มา skill แปลงร่างอะครับ โอ้โห อันใหญ่กว่าเดิม แล้วก็แบบมีอะไรก็ไม่รู้กลมๆนะครับ แล้วก็เดินช้ากว่าเดิม ตัวใหญ่มากเลยด้วยเนาะ โอเคนะครับ เรามาดู skill ที่2กันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห กดพื้นนะครับ ปล่อยแบบอะไรอะลำแสงสีเหลืองแล้วก็กดพื้นลงไปอะ เดี๋ยวเรามาดูใหม่อีกทีนะครับ โอ้โห นะค่อนข้างจะแรงอยู่นะ ผมว่า โอเค เรามาดู skill ที่3กันเลยนะครับ โอ้โห ทีเดียวเกือบตาย เหมือนเป็นปล่อยลำแสงแล้วแบบ ยังไงอะปล่อยลำแสงเหมือนแบบไอรอนแมนอะที่มัน ปล่อยลำแสงจากหน้าอกอะโคตรเหมือนนะ เดี๋ยวเราเอาใหม่นะ ชาร์จพลังแล้วปล่อยลำแสงแบบเป็นเส้นๆไปเลยอะโอ้โห แรงนะ มา เรามาดู skill ที่4กันเลยนะครับ โอเค โอ้โห โอ้โห แรงมากครับ เป็นยังไงอะเป็นแบบ บินขึ้นบนฟ้ากระโดดแบบกระโดดสูงๆ แล้วก็แบบปล่อยแบบแสงยังไงอะแสงแบบแสงสีเหลืองๆแบบเป็นเส้นๆเต็มเลยแบบโอ้โหเหมือน ulti เลยนะครับ โอ้โหแรงนะเนี่ยโอ้โหแรงเหมือนทีเดียวกับตายเหมือน skill ที่3เลยโอ้โห มาเรามาดู skill ที่4อีกรอบนะครับ โอ้โหเท่มากเลยนะครับ โอเค เรามาดู skill ที่5กันก่อนนะครับ เรามาดู skill สุดท้ายนะครับ คือ skill ที่5นะ ไหน ยังไงอุ้ย โอ้โห การ warp ไปจับมอนแล้วก็โยนทุ่มลงไป โอ้โห แรงมากเลย skill นี้ เดี๋ยวเรารอ cooldown แป๊บเดียว เดี๋ยวนะ เรามาดูใหม่อีกทีแบบเผื่อทุกคนเห็นอาจไม่ชัดนะครับ นี่นะ แบบว้าวเข้าไปแล้วก็ทุ่มลงพื้น โอ้โห จับตัวแล้วก็ทุ่มลงพื้น ใส่สี่เข้าไป โอ้โห ตายเลย นี่นะ ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ เอ้ยผมลืมบอกว่ามาร์ทมันต้องเท่าไหร่ มาร์ทเท่าไหร่ถึงจะได้ skill นี้ skill Z กับ X นี่ประมาณมาร์ท1นะครับ เราซื้อมาเราจะได้นะสอง skill นี้ แล้วก็ skill C ใช้100มาร์ท skill V ใช้200มาร์ทส่วน skill F ใช้0มาร์ทนะ เออ นะครับ ต้องตื่นกันนะ โอเค ก็ประมาณ เดี๋ยว อ่ะ ประมาณคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวส่วนคลิปหน้าใครจะอยากให้ผมรีวิวผลอะไรก็เม้นต์กันมาบอกได้นะ เดี๋ยวผมรีวิวให้เลยนะครับ นะโอ๊ยแหละโอเคนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แบบโทรศัพท์ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายครับ